เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับคืนนี้ผมก็มาชี้เป้าบ้านสวยๆพร้อมอยู่นะผู้ชมไปเลือกซื้อเลือกอยู่นะครับ หลังนี้บ้านสวยกว้างขวางครับถึง สามห้องนอนครับมีหนึ่งห้องน้ำ ครับก็คือมีหนึ่งห้องน้ำในตัวครับหนึ่งห้องแล้วก็มีห้องน้ำด้านนอกห้องน้ำรวมอีกหนึ่งห้องนะครับ ห้องแอร์สองห้องมีตู้เสื้อผ้าแถมให้ด้วยครับหนึ่งหลังปั๊มน้ำถังน้ำพร้อมพื้นที่ใช้สอยสะดวกกว้างขวาง พร้อมเข้าอยู่ได้เลยนะครับเจ้าของดูแลไว้เป็นอย่างดี บรรยากาศดีด้วยครับติดถนนคอนกรีตถนนดีเดินทางสะดวกครับมีพิกัด จี พี เอส ให้นะครับสามารถเปิดเข้าไปดูตำแหน่งระยะทางทำเลที่แน่นอนก่อนได้ ตัว จี พี เอส อยู่ใต้คลิปแล้วนะครับถ้าหาไม่เจอกดที่ชื่อคลิปหรือกดที่คำเพิ่มเติมใต้คลิปได้เลย สวยสะอาดพร้อมอยู่นะครับด้านหน้ามีระเบียงภายในห้องโถงกว้างขวาง ถ้าชอบยังไงก็ฝากกดติดตามกดถูกใจไว้ด้วยนะครับมีมาให้เลือกซื้อประจำทุกวันได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆครับฝากกดติดตามกดถูกใจให้ด้วยครับ ตู้เสื้อผ้าหลังใหญ่เจ้าของแถมมาให้ด้วยเลยนะครับ เคาน์เตอร์ครัวซิงค์ล้างจานทำไว้ให้เรียบร้อยอย่างใหญ่ครับพร้อมเขาอยู่แปลงนี้อยู่ตำบลบ้านเกาะอำเภอเมืองจังหวัดอุตรดิตถ์ มีพิกัด จี พี เอส ให้ด้วยนะครับสามารถติดต่อโดยตรงได้เลยไปดูสถานที่กันก่อนได้ เบอร์โทรเจ้าของก็อยู่ใต้คลิปเรียบร้อย สำหรับคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อนนะครับสนใจก็ใส่ตรงเข้าไปได้แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า ฝากกดถูกใจให้ด้วยครับสวัสดีครับ